ครับผมสิริพงษ์จูเกษมครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหกครับผมหมู่สิบสองตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ เริ่มแรกก็มาเกษตรก่อนครับแล้วก็มีข้าวโพดแซมบ้างก็หมุนเวียนกันไปครับ ครบวงจรก็เพิ่งจะเริ่มมีมาปีนี้นะครับไอ้ที่ว่าครบวงจรคือประกันราคาให้จ่ายทุนแล้วก็รับซื้อผลผลิตหมดก็เพิ่งเริ่มปลูกข้าวโพดแป้งเมื่อโครงการนี้เข้ามาครับแต่ก่อนนี้ผม เลิกปลูกไปหลายปีแล้วเหมือนกันข้าวโพดเพราะว่าการตลาดมันไม่แน่นอนครับราคามันขึ้นลงอยู่ มันบางทีมันก็ลงก็ลงมากเลยครับมันไม่มีตัวประกันราคามาให้เราอุ่นใจฮะ โครงการเขามาคุยเรื่อง ประกันราคาแล้วก็ให้ ปุ๋ยยาก่อน แล้วก็รับซื้อผลผลิตหมดครับราคาก็ประกันตายตัวไว้ที่สามบาทแปดสิบแต่ว่าถ้าตลาดมันขึ้นก็ขึ้นตามท้องตลาดแต่ว่าต่ำสุดคือสามบาทแปดสิบ ครับผมมีระบบน้ำอยู่แล้วครับถ้าช่วงที่ฝนมันไม่มาตามฤดูกาลผมก็ต้องให้น้ำเสริมไปครับผมว่าจำเป็นมากครับ ระบบน้ำกับการเกษตรนะครับถ้าไม่ถ้าไม่มีระบบน้ำสำรองไว้นี่มันก็จะถ้ามันทิ้งช่วงนานจัดก็คือเสียไปเลยครับก็แล้วแต่พื้นที่ครับถ้าไกลหน่อยมันก็มันต้องใช้เป็นไอ้หัวหมุนน้อยครับถ้าใกล้น้ำหน่อยมันก็ใช้ระบบบิ๊กกันสปริงเกอร์ตัวใหญ่นี้ได้ครับ ในโครงการครบวงจรก็มีนักวิชาการมาแนะนำครับก่อนที่จะลงแปลงกองจะลงเมล็ดพันธุ์นี้ก็เรียกประชุมมาให้ความรู้ก่อนตามนโยบายของบริษัทครับบางอย่างที่เขามาแนะนำใหม่ๆเราไม่รู้เราก็สามารถที่จะต่อยอดไปได้ครับ โครงการครบวงจรก็ข้อดีก็คือว่าเขาปล่อยเมล็ดก่อนปุ๋ยยาก่อนแล้วก็มีนักวิชาการมาแนะนำมาดูแลในแปลงให้ด้วยครับเรื่องรับซื้อก็คือว่าเขาเขาเหมาเหมาไปเลยเราไม่ต้องกังวลเรื่องราคามันจะต่ำไปกว่านี้ ผมอยากฝากไว้กับเพื่อนเกษตรกรครับการทำเกษตรกรอันดับแรกเลยต้องมีแหล่งน้ำก่อนครับ ต้องมีแหล่งน้ำที่แน่นอนครับแล้วก็ ระบบการให้น้ำ ต้องสมบูรณ์ครับเพื่อที่เราจะได้ผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพครับ